อ้าวกินข้าวเร็ว อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
ไปกินข้าว
มา
ไม่เอา ปัดก่อนช็อตหนึ่ง
วันนี้ให้คุณพ่อป้อนข้าวนะคะ อร่อยไหมคะ มีตังอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อือหือเก่งจริงๆ กินจะได้โตลูกจะได้โต จะได้โต มานี่ มานี่เร็ว
มาไม่ตังมา มานี่เร็ว มานี่ มานี่ จับมือก่อน จับมือ
โอ้ย
จับมือ หอมแก้มก่อน อือหือ
เก่งเก่งเก่ง
หอมแก้มอีกทีหอมแก้มอีกที อือหือ
เก่งจังเลย
พอพอหอมมั้งพอหอมมั้ง
ไม่ต้องเขาหอมเอง
bye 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 สวัสดีค่ะ
ไปแล้วพอไปแล้ว
เออสวัสดีค่ะเออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีพ่อก่อนสวัสดีพ่อก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อสวัสดีพ่อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่
สวัสดีค่ะ
bye bye ก่อน bye bye
สวัสดีค่ะ
อ่าอ๋อจะกินข้าวแต่เราจะกินข้าว bye bye ดิ